เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน
อ่า
เป็นเกม foursome
ถ้าเรื่องซ้ำก็ถามพี่โต้งแล้ว
ไม่เมื่อก่อนต้องวิน
อ่า
เออ
เขายืนหนึ่ง
โอ้หนักกว่าพี่โนอีกว่ะ
ไปไหนอะ
ซ้ายเลย
ใช่
ถ้าเราตีตรงๆแม่งก็อาจจะทะลุซ้ายด้วย
ใช่ สมมุติว่าเรา tee off ไป
อืม
พี่อันนึงนะแคดดี้เขาบอกนายว่า
คือ
บวกกันหารสองไป
บวกกันหารสอง
ถ้าเท่ากันสามคนอ่ะ
ก็บวกกันหารสามสิแต่คิดสิคิดตอนขามันคิด
หารสาม แต่ แต่ขึ้นช็อตสองพาสี่นะครับ พัตเตอร์ด้วยแปดสิบสามหลาครับ
มึงอยากเหลือกี่หลานะ
ร้อยแปดสิบ
มึงมาตีป่ะ
ไอ้เหี้ยห้าร้อยหกสิบหลามจะเหลือร้อย
มึงได้ร้อยแปดสิบ
อันนี้ต้องบอกอุปสรรคอีกนะอาจารย์ศักดิ์ นี่เอาสูสีเว้ยเฮ้ย
อ้าว
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีก
ครั้งใน
หลายแล้ว ไอเฮียครับ
ไอ้เหี้ยก็
ไอสัตว์ไม่มีความพร้อมเพรียงอะไรเลย
ไอ้ไอ้โคตรเอ็กโคเลย อ่า
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน
อ่า
เป็นเกม foursome ที่เราเคยเล่นมานานละ
โอเค ก็ถ้าเรื่องซ้ำก็ถามพี่โต้งแล้ว
อืม ไม่เมื่อก่อนต้องวินเขายืนหนึ่ง
อ่า
อุ้ย
เนี่ยเขาเขาชอบโยนอะไรมาให้แบบ
มันคือความคิดในใจเขาไง
อันนี้ทีละซ้ำอันนี้ทีซ้ำเลยนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเล่น
อ่า
foursome กัน โดยเราจะสลับคู่นะ
ครับ อืม
หนึ่งหลุมหนึ่งคู่หนึ่งหลุมหนึ่งคู่หนึ่งหลุมหนึ่งคู่
วนไปเรื่อย
แล้วเชื่อว่าในสามหลุมอ่ะแต่ละคนไม่ต้องมือทำให้กูซวยเพราะฉะนั้นหลุมสุดท้ายเรามีหลุมแถมตัว
ๆอ่า
เออ
ใครตัวมัน
อ๋อเอางั้นเลยโอเค
เอ อ
ได้
เอาไว้จะได้แบบอืมเป็นสี่หลุม
เออ
ไม่
ทั้งหมด
อ่าอ่า
ไม่ไม่เอาอย่างนี้คือ หลุมหลุม foursome อ่ะสมมติสมมติกอล์ฟคู่วินใช่ไหม
อ่า
ถ้าชนะคู่พี่ได้หนึ่งคะแนน ไอ้ทีมทีมแพ้หลุมนี้ได้ศูนย์คะแนนก็จะเป็นคะแนนติดตัวไว้เพราะว่ามันจะสลับกัน
อ่า อ่า
อ๋อโอเค
แล้วก็หลุมสุดท้ายเนี่ยมันจะเรียงสี่สามสองหนึ่งเลย
อ๋อโอเค
อ่าแล้วก็คะแนนมารวมกันแล้วมันจะเป็นที่หนึ่งอีกแล้ว
แล้วดูว่า
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
หาว่าใครซ้ำเก่งที่สุด
อ๋อแม่
ใครซ้ำเก่งก็ใครซ้ำเก่งได้อันดับหนึ่ง
อ่า
เสพติดเสพติดชัยชนะ
เออ
โอเค ได้ได้โอเค
โอเค
โอเคนะ
สรุป
โอเค
โอเค
เออ
สรุปนะเล่น foursome กันชนะได้หนึ่งแต้มแพ้
โฟซัม
อืม
ศูนย์แต้ม
ศูนย์แต้ม
อ่า
อืม
ติดตัวไปและหลุมสุดท้าย
เรากัดกันหมด
กัดกันหมดที่หนึ่งได้สี่แต้มที่สอง
อืม
อุ้ยเยอะนะ
ได้สามแต้มที่สามได้สอง
เออ
อืม
แต้ม
เออ
ที่สุดท้ายได้หนึ่งแต้มแล้วเรามาดูกันว่าผลสรุป
อ่า
อ๋
จะเป็นไง
อืม
อ่า
อ
ไปดูกันครับไป
โอเค
เอาถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เอาน้อยออกเหมือนกันคือคู่กันนะ
สมมติสมมติผมออกก่อนเนี่ยผมจะคู่ไอ้วินก่อน
ได้ โอเค
แล้วก็คู่นี้คู่นี้
หรือไม่ถ้าเหมือนกันคือคู่กันไปเลยก็ได้
อ่าใช่
น้อยออก
อ่ะ
อ่ะผมคู่พี่โต้ง
ไป
แล้ววน
แล้ววน
ก็เดี๋ยวต่อไปผมคู่พี่โน
อ่ะแล้วก็
และพี่คู่วินแล้วต่อไปอาวนก็ผมเป็นคู่วินกับหลุมสุดท้าย
แล้วก็คู่พี่โหน่งอ่ะ ได้ได้ได้
หลุมแรกเป็นก๊อปโต้งเจอโนวินนะครับ
หลุมนี้นะครับพาสี่พาสี่ระยะประมาณสามร้อยสามสิบหลาลมแรงอีกแล้ว
สี่ หนึ่งสอง สองไม่เล่น พายาวมาก
layout เนี่ยคือเริ่มจากมีน้ำแล้วลากยาวขวายาวเลยครับ
อันนี้
ต่อไปวนจะไม่
ทรายมีดักเรียกว่าทุกจุดตกเลย เรียกได้ว่าถ้าใครหลุดซ้ายขวาก็มีสิทธิ์เจออุปสรรคได้ครับ
ลองแบบ หนึ่งสี่ห้าหก
เดี๋ยวเพื่อนผมทำให้ดูว่าอุปสรรคขวาจะสำคัญยังไง เดี๋ยวไปดูอุปสรรคขวาก่อนครับ ตัวอย่างอุปสรรคขวาครับ เริ่ม อุปสรรคโอ้โห
อ๋อหลุมห้ามันเป็นน้ำ
คนนี้หลบทุกอุปสรรค หลบออกนอกสนามไปแล้ว
สี่
อ้าวสูสีเว้ยเฮ้ย
ไอ้หนักกว่ากู เป็นไงล่ะวิน
drop ไหนคุยกันก่อนจะขึ้นนี่เลยไหม
เฮ้ย
มันต้อง drop ถอยหลังมา
โอเค โอเค
เอายังไง
ตีไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยเหี้ย
เอายังไง tee off เลยนะเรียนเชิญเอ้ย
ทีมเราเนี่ยกอล์ฟอะ tee off ไม่ค่อยดี แต่ดูทีมนั้นแล้วก็ แย่กว่าหลุมหน้าเดี๋ยวผมออกโรงเลยอันนี้ขอนอนพักในโรงเย็นก่อนวันเจี๊ยบ
ตีดรอป
โอ้ยบั้งไฟพญานาค เชื่อในสิ่งที่เชื่อ
ที่ลูกเราไปตกอยู่บนถนนนะก็เลย free drop เลยสบายเลย
อยู่นี่ ก็ใช้หลอบห้าสิบครับระยะเหลือประมาณร้อยสิบหลา
ตีคุมคุมไม่เจออุปสรรคก็พอนะยังไงก็ได้หนึ่งแต้ม
ถ้าพี่ถ้าพี่ฉึกก็อาจจะคุมอยู่
โอเคได้ อย่าลงทรายพอ
<laughs> อย่าลงซ้ายพอนะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเฟดงั้นนะ
โอ้ยลมลมลมเหมือนลมเหมือนลมออก
ตายว่ะก๊อฟ จากชนะเห็นเห็นเนี่ยจะแพ้เขาเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่สูสีจริงๆอ่ะจะเอา on เลยก็ได้ putt birdie แล้วยังไงอ่ะทีมนั้นมันจะสู้ได้ป่ะ
แต่เอาทีมนู้นเนี่ยทีมนู้นนั่นคือเขาฉึกมาอยู่ตรงนี้เขาขึ้นสามสี่เขาขึ้นห้าแล้วอ่ะเราขึ้นสามอ่ะอ่ะปาไปดูกันปะ
มาเอา
เนี่ยดูดิ
ไปไหนอ่ะ
เนี่ยแค่นี้เอง
เนื่องจากพี่โนคำสอนทางพระพุทธศาสนาให้ผมคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ ตอนนี้ก็เลยต้องพึ่งตัวเองครับเก้าสิบห้าหลาลมทวนอ่อนๆ
เฮ้ยบอลไปไหนวะ ตกสาย
อุ้ยไม่ตกไม่ตกยังอยู่ยังอยู่ข้างกิน
โอ้ย ดีใจด้วยสถานการณ์ตอนนี้คือของเขาห้ามาไม่ออนนะครับของเรากำลังจะขึ้นสาม กาแฟตา ดับเบิลตา โต้งกับก๊อฟได้คนละหนึ่ง
หลุมสองเป็นผมคู่พี่โนแล้วก็วินคู่พี่โต้ง หลุมที่สองเราที่ในเกมของโปรซัม
โอเคหลุมที่สองครับ ครับ
เมื่อกี้ผมคู่พี่โต้งมา
อืม
เราตอนนี้
โบกี้
ก๊อฟหนึ่งแต้มโต้งหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์โอ
ศูนย์
ศูนย์
เค
คราวนี้เปลี่ยนทีมเป็นผมคู่พี่โน
พี่โน
อืม
โต้งโควิด
มึงจะให้กูเสิร์ฟแล้วเฮี้ยแบบเมื่อกี้อีกไหม
เออเดี๋ยวผมทำเองดีกว่า
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟหลุมหน้าอันนี้ให้เลยให้เลย
หลุม
โอเค
หลุมนี้พาสี่นะพาสี่
น้ำขวาอีกแล้ว
เกือบเกือบสี่ร้อยอะน้ำขวาตลอดทางนะผมว่า
สี่ร้อย
layout ที่นี่อะนะ
ที่นี่มันสวยตรงที่ว่ามันไม่เห็นแบบมันมันมีเนินเนาะมันมีลูกเนินมันแบบมันไม่เห็นเต็มเต็มว่าแฟร์เวย์อยู่ยังไงมันเลยต้องตีตัดนิดนึงตีวางตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นเขาเรียกว่าลักษณะหลุมมัน blind shot เยอะ
อ่ามี
อืมอืมอืมใช่
blind shot ใช่
blind shot เยอะ
ก็คือขวาตลอดทางและขวาก็ยังมีซ้ายอีก
ซ้ายอีก
อ่ะไป
ซ้ายก็ไม่เห็น
โอ้โห ตกทรายไปก่อนเลยครับลูกพี่
ไม่ตกไม่ตก
จะตกน้ำเอา
โอ้หนักกว่าพี่โนอีกว่า
ไปไหนอะ
สายเลย อุ้ยไอวินหนักกว่ากู
ลูกนี้ผมก็ได้มาไม่ค่อยดีแต่เดี๋ยวพี่โนเขาจะเคาะ
โอเคไม่ยากนี่ดูอุปสรรคคือมันตีเต็มวงไม่ได้
ออกไปได้เออ มา เออคือมันตีเต็มวงไม่ได้มันจะติดต้นไม้ ใช่ไหม
มันเหินไม่ได้
เออไม่ได้ก็ต้องเคาะ
แล้วก็ติดต้นไม้สองต้นอีก
เออ
ต้องเลาะเข้าช่องนี้แล้วก็เล่นลูกต่ำเหลือถึงธงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลานะครับ
ไป ไป โอเค พอใจพอใจไปไปเถอะไป
ลูกนี้ก็ช็อตอภินิหารครับ ถ้าไม่ on green ก็ตกน้ำ อุ้ยเหี้ยทะลุ อันนี้ไม่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ
ตี top ครับ ตอนนี้ของเขาก็ยังไม่ on นะไปอยู่หลังกรีนของเราอยู่หน้ากรีนนะ ก็เดี๋ยวขึ้นสามเท่ากันตอนนี้ พี่โนเคาะออกมาผมว่า ดีมากแล้วอะกับจุดนี้นะ
สามครับผมพี่โต้งก็ทำมา เลยมาหน่อย คิดกลับไปประมาณยี่สิบห้าหลายืนยากด้วย
ไม่เบาไปหน่อย
ไม่ต้องพูดครับให้ผลงานเป็นตัวบอก
เอ๊ะ อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นที่ผมเอง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พัดลงชนะพัดไม่ลงเสมอ
กดแค่ก็ตี
โอ้โห
อยากกินน้ำน่ะโอเค
โอ้โหเสมอ ก็คือเสมอปั๊บทุกคนได้แต้ม
ได้แต้ม
อ่าเป็นตอนนี้เป็นโต้งกอล์ฟได้สอง
วินโนหนึ่งหนึ่ง
โนวิน ได้หนึ่ง หลุมนี้คือหลุมที่สามของการเล่น foursome หลุมนี้ผมคู่กับวิน
ผมคู่พี่โนสกอร์สองสองหนึ่งหนึ่ง
ก็มาลอง
โอเค
หลุมนี้พาห้าระยะประมาณห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
ห้าร้อยหกสิบสามหลาแล้วก็ลมแต่ลมตามนิดนึงนะลมตามนิดนึงเราอาจจะต้องตัดตัดแฟร์เวย์หน่อยถูกไหมพี่เพื่อมันข้ามน้ำน้ำขวาตลอด
ตาม น้ำน้ำไม่พอทรายดักถัดจากน้ำด้วยโอ้โห
เออคือผมว่า layout นี่โหดอยู่นะ
คือคือด้วยความที่มันไม่ได้ตีตรงๆ
ใช่
ถ้าเราตีตรงๆแม่งก็อาจจะทะลุซ้ายด้วย
ใช่สมมุติว่าเรา
มัน
tee off ไป ขวาเยอะนี่ผมว่าเจอน้ำแน่นอนเพราะเราต้องตัดถ้าซ้ายเยอะปั๊บระยะก็หายไปเยอะมากมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงมึงอยากเหลือกี่หลานะ
ใช่ ถูกต้องมันต้องตัด หายไปอีกเยอะมาก ใช่
ร้อยแปดสิบ
มึงมาตีมา
ไอ้เหี้ยห้าร้อยหกสิบหลามึงจะเหลือร้อย
มึงได้ร้อยแปดสิบ
อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่าหลุมนี้นี่ยิ่งกว่าอุปสรรคอีกนะอาจารย์ศักดิ์
เฮ้ย
อาจารย์ศักดิ์
หลุมนี้เป็นหลุมสุดท้ายที่ต้องเล่นคู่กันระยะประมาณห้าร้อยหกสิบหลาแต่มันตามลมเดี๋ยวลองดูครับไม่รู้ยังไง
อืม อุ้ย
เออแค่นั้นแหละครับเรื่องจะได้เงียบ
อุ้ย อุ้ย
เขาเป็นไงวะ
อุ้ย ดีดิ
ดีเลยเหรอ
กลางเลยดูพี่โต้งเต้นดิ
อ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวช็อตสองใช้พัตเตอร์
โอ้ย
เมลอนนะเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ย
เอ๊เสียง้ดี
โอ ย
เฮ้ยโอ้โหนี่ดึงหน้าด้วยดึงหน้าด้วยโอ้โห
โอ้โห โอเค
โอดีนะ
เหลือประมาณ เหลือประมาณแปดสิบหลา วินวินทีมเขาได้มาดีทำไมวะแล้วก็สองออนไม่ได้
ได้มา
ใช่ป่ะสุดท้ายก็เนี่ยเขาจะมาวางอะไรของเขาอยู่เนี่ย
น่าจะจบโบกี้นะ
ใช่ป่ะ
อืมดูจากตรงนี้ละ
เดี๋ยวรอดู
อืม
หรือวางสั้นปะ วางให้สั้นนะ
ก็วางสั้นไปเลยตีร้อยห้าสิบพอ
เอาเอาเหล็กแปดพอทั้งนั้นนะเพราะไปตกทรายผมว่ามันจะยากละ
อืม
ยังไงมันก็สองไม่ออนอยู่แล้ว
โอเค
วางวางไปยิงยิงไปเออ
โอเค โอเค
นี่ครับ
เอาแหละระยะฉึกพี่โนเขาเนี่ย
ใช่เหรอวะ
โอเค
เหลือไม่ถึงร้อยลายเองนะ
ก็เหลืออยู่เก้าสิบห้าหลาผมว่าโอเคเลยนะเพราะว่าเขาวางมาเขาตีเหล็กอะไรมาสักอย่างไม่แน่ใจกับวินน่ะอัดหัวไม้มาเต็มวงเลยอ่ะวินเขาซัดหัวไม้มาเต็มเต็มอยู่ใกล้เหล็กเก้าพี่โต้งอ่ะ ยอด
เอาสวยสิครับโอ้โหแรงไปปะโอเค สามออนมาแล้วทีมผม <laughs> ต่อไปใครตีกอล์ฟชึกเบอร์ดี้สิทีมเราเดี๋ยวไปจัดการเบอร์ดี้
เออดีจริงเว้ยเฮ้ย
สั้นว่ะ โอ้ยสวยว่ะ โอเค อยากโดน โอ้ไม่เปิดงั้นนะทำไมเปิดอย่างนั้น
เฮ้ยมันเยอะไป มันเยอะไป
ทำไมเปิดอย่างนั้นนะน้องตอนครับ
แล้วก็มาถึงหลุมสุดท้าย
จบไปสามหลุมแล้ว
คะแนนตอนนี้ก็คือ
ผ่านไปสามหลุมสามแต้มสามแต้มสองสอง
ผ่านไปสาม สามแต้มสองแต้มสองแต้มโอเค
คือสรุป
หลุมนี้
สรุปเลย ผมคู่กับวินแล้วเฮีย
อ๋อเหรอ
หรอ
ช่วยกันทำลายเกมที่สุด
เออผมคู่กับก๊อฟแล้วดีคู่กับพี่โนก็ดี
ต้องดูที่หลุมนี้
คู่กับวินเฮียเหมือนกัน ก็ผม
แสดงว่า
เฮ้ยงงนะ
เอออามาหลุมสุดท้ายทีเนี้ยเราจะรู้แล้วเพราะเราจะเดี่ยวๆกันแล้ว
เออเว้ย ใช่ใช่
อืม
หลุมสุดท้ายเป็นพาสี่สั้นนะ
คือสามคะแนนกับสองคะแนนมีสิทธิ์พลิก
นี่เลย พลิกได้เลยนะ
คนละเรื่องเลย
ที่มาเป็นที่หนึ่งได้เพราะ
เออ
อืม
ว่า
ก็คือหลุมนี้ใครได้ที่หนึ่งคือสี่แต้ม
ก็คือที่หนึ่งเลย
อ่าแต่ถ้าเท่ากันสองคนก็คือ
อืม
บวกกันหารสองไป
บวกกันหารสอง
เออ
อืม
ถ้าเท่ากันสามคนน่ะ
ก็บวกกันหารสามสี่แต่คิดสิคิดสอนขามันคิด
หารสาม แต่ แต่
หลุมนี้ทวนลมแบบโอ้โหโคตรๆเลยถ้าจะกรุณาให้ย้ายไปหมุดขาวก็มีลุ้นวันอ่อนได้ครับ
ทวนลมมาก ระยะสามร้อยยี่สิบหกหลาทวนลมหนักมากครับ อุปสรรคเนี่ยจะมี มีมีทรายดักทุกๆจุดที่คาดว่าลูกลูกลูกกอล์ฟจะไปลงตรงนั้นได้เลยนะ เอา ตกน้ำเลย ตกปะ โอ้ตก
หันมามองสักที
ตายปะ เอาเข้าซ้ายหน่อยแต่เบอร์ดี้แน่นอนอ้าว
ตีนิ่มๆ
เฮ้ยเฮ้ยโห
มีใครมองเห็นมั้ง
ไม่เห็นมันโดน
นี่อันนึงนะแคดดี้เขาบอกนายว่า แคดดี้บอก
เขาปลา
ปลาไหน
ยังไงนะตะกี้ตีแบบ อุ้ยสวยมาก ตกน้ำ
เหนื่อยแล้วถ้าไม่ตรงนี่เหนื่อยแล้ว
น้ำน่ากินเนี่ย น้ำก่อน
พอดีตกน้ำตรงนี้ก็ drop ก็ขออนุญาตแล้ว drop ที่ร่มร้อนมาก ประมาณเก้าสิบครับ เบา เบา เบา
ฮะ
วินจ๋าลูกไปไหนฮัลโหลโลโลวินลูกอยู่ไหนจ้า
ตีเข้าไปได้ไงวะเนี่ย ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับเรา drop ก็ได้ครับแคดดี้มา
ขึ้นจอบสองพาสี่นะครับ พัตเตอร์ด้วยแปดสิบสามหลาป่ะ พัดทวนลมด้วย มาลุย โอ้โหไม่ออนนะ เบาไปอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วจึ๊กจึ๊กเปล่าโอเคไปอีกไปไปไป เฮีย
เบอร์ดี้ พาครับ
สุดอะ
เฮ้ยสวยว่ะ
เจอแฟนนะเยี่ยมเลย
โอ้ย
ไหนมาพัดซิไหนมาพัดซิ
เอาพัดเหรอ
ไหนมาพัดซิไหนมาพัดซิ
โอ้โห แพ้เลย
ไม่ต้องพัดแล้วมั้งคนอื่นนะ
โอ้ยสบายแล้ว
เฮ้ยมันต้องเรียงแรงก่อนเรียงแรงเรียงแรง
เออไม่มี
มันมีนี่มันมีขวาพี่
ไม่เพราะตอนแรกเห็น
พี่โนมออกอะไร
ตบด้วย
อ้าวไอ้เหี้ยชนกูอีก
เขาคุยหยกๆว่ามีลายขวามันให้ตบตบไปเลยนะ
สรุปสกอร์ครับผมหลุมนี้พี่โนออก
Double
วินออก
ดับเบิล
โอ้โหเหมือนกัน
พี่โต้งออก
พา
ถามผมดิถามเร็ว
ก๊อฟออกอะไรนะ
เบอร์ดี้ครับโทษที
โอ้โหสรุปก๊อฟก็จะได้ยกมาสาม
สรุปเป็น
แล้วก็หลุมนี้ได้ที่หนึ่งได้สี่เป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดพี่โต้เป็นหก
หก
เราหารกัน
อันนี้เท่ากัน
เรากัน
หนึ่งจุดห้าก็เป็น
อันนี้เท่ากันเป็นสามจุดห้า
เป็น สามจุดห้าเจ็ดหกสามจุดห้า
สามจุดห้า
ไม่เป็นไรครับ คือของเราไม่มีที่สี่แล้วเพราะเป็นที่สามร่วม
เออเขาเป็นที่โหลร่วม
ที่สามร่วม เพราะฉะนั้นยังยังหาที่โหลไม่ได้
อ่ายังไงวันนี้สนุกมากนะกำลังแบบอินอยู่นะกับสนามแบบสนามดีเนาะ
คือโยกมาไปอินนี่ผมว่า เอฟ ซี หลายคนก็อยากมาตีนะ
เดี๋ยวเจอกันเทปหน้า
ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ iheargolf ด้วยนะครับ
กราบ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
มากๆ
ผม
ทุกคนที่ติดตาม
นะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
bye bye